ดูฟักแฟงค่ะ เนี่ยค่ะ ลูกเล็กๆนะ ฟักแฟงหน้าแล้งนะจ๊ะดูค่ะ นะคะ เธออ้อล้อจริงๆนะคะ <laughs> ลูกนิดเดียวเองนะคะมาดูลูกนี้ค่ะ ฟักแฟง <laughs> นี่ อ้อล้อจริงๆนะคะ นี่สุกแล้วนะ แก่แล้วนะ ดูนะคะอย่าดูลูกนี้นะคะ <laughs> นี่ อ้อล้อไม่อ้อล้อดูดิลูกนิดเดียว สุกแล้วค่ะ อันนี้นะคะฟักแฟงนะ ลูกฟักแฟงค่ะ <laughs> ฟักแฟงหน้าแล้งนะสุกแล้ว เนี่ยเขาเรียกว่าแก่แล้วนะคะ ก็เอาไปแกงได้นะคะ อย่างนี้นะจ๊ะ ฟักแฟงสุกนะคะ นะลูกนิดเดียวเองเนาะ มันหน้าแล้งนะคะ มันไม่ค่อยได้น้ำนะจ๊ะนี่ลูกนี้กำลังออกใหม่นะคะ เนี่ยค่ะ อ้อล้อจริงๆนะคะ นี่เขาเรียกว่าฟักแฟงอ้อล้อนะ <laughs> ลูกนิดเดียวเองนะแก่แล้วนะคะ เนาะ ก็ปลูกเยอะนะเนี่ยปลูกเยอะนะคะมันขึ้นได้แค่นี้เองนะคะ เนี่ยค่ะ นะคะ เนี่ย ได้ฝนนิดหน่อยมันก็แตกยอดนะคะเนี่ยนะคะดอกฟักแฟงนะคะ ก็แตกยอดแล้วนะคะ นี่ดูสิ อ้อล้อไม่อ้อล้อดูดินี่ก็เริ่มสุกแล้วนะคะลูกนิดเดียวเองนะคะฟักแฟงนะคะ <laughs> ปีนี้ฟักแฟงปีนี้ โอ้ย อ้อล้อจริงๆนะคะฟักแฟงปีนี้ คือมันแล้งเนาะไม่ได้ฝนนะจ๊ะ ฝนไม่ค่อยตกนะคะ ผลผลิตมันก็เลยออกมาแบบนี้นะจ๊ะ ก็มาให้ดูเฉยๆนะว่ามัน อ้อล้อจริงๆนะคะอ้อล้อก็คือแบบ ภาคใต้เขาเรียกว่าอ้อล้อค่ะคือ มันแกนมันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นะคะ <laughs> นี่พอได้ฝนก็ ทอดยอดออกมาแล้วก็เริ่มเป็นดอกอีกแล้วนะคะเนี่ยนี่ก็เริ่มเป็นลูกแล้วนะคะเนี่ย นะคะ เริ่มเป็นลูกแล้วนะคะเนี่ย นะ ถ่ายให้ดูเฉยๆค่ะว่ามันอ้อล้อขนาดไหนนะคะ <laughs> นะปกติลูกใหญ่กว่านี้นะ ก็เลยมาถ่ายให้ดูนะว่ามันอ้อล้อจริงๆนะคะแหม ลูกเท่านิดเดียว จริงๆมันลูกใหญ่กว่านี้เยอะนะคะลูกประมาณ ลูกหนึ่งนะถ้ามันสุกนะก็ประมาณ 2-3 โลอ่ะแต่นี้มันอ้อล้อนะคะ <laughs> ได้ ลูกมันอ้อล้อนะ ลูกนิดเดียวโอเคนะจ้าถ่ายให้ดูเฉยๆจ้า ขอบคุณที่รับชมจ้า